ครับผมก็ขอสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี soonthornchai นะครับ วันนี้ พามาชมไม้ตระกูลเงินไหลมานะครับ มีหลากสีแล้วก็ได้มาสะสมอยู่ก็ไม่เยอะครับ หลักๆก็จะเป็นนี่เลยครับผม สีชมพูหวานแหววก็คือออมชมพูนะครับผม อันนี้คือยังไม่ได้แยกเลยนะครับ ตั้งแต่ได้มานะฮะ เนี่ย สวยงามมาก ยามค่ำคืนแล้วก็มีเม็ดฝนโปรยปลายมาแบบนี้ก็ มีเสียงของเหล่าแมลงกลางคืน เป็นซาวด์ ประกอบกับ ประกอบกับคำบรรยายของผมนะฮะ ก็ชุ่มฉ่ำก่อนนอนนะฮะมันเนี่ย แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น ออมทองครับผม ใบก็ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ สวยงามดีทีเดียวนะครับผม อ่านี่ก็คือต้นแม่นะครับ ใหญ่ยักษ์มากเลยนะฮะ กระถางก็เป็นกระถางหกนิ้วนะฮะ แยกได้ อ่า แยกได้สองกระถางนะครับสำหรับ ออมทองนะครับ ใบสวยมากเลยนะครับผมเนี่ยฮะ ไม้มงคลที่เกี่ยวข้องกับ ดึงดูดทรัพย์นะฮะ ออมทองครับผมก็ถือว่ามี ความชื่นชอบแล้วก็ได้รับความนิยมกัน มากมายนะครับ แต่ละบ้านก็รู้สึกว่าจะ มีไว้ ไม่ต่ำกว่าห้าสายพันธุ์นะครับ โดยเฉพาะตามร้านค้าร้านขายต่างๆช่วยเสริมเกี่ยวกับธุรกิจการค้านะครับเชื่อว่า จะช่วยให้ มีเงินทอง ไหลมาเทมาไม่ขาดสายนั่นเองนะครับ นะ ออมทองครับ แล้วก็มาตรงนี้ด้านข้างนะ ใบก็ใหญ่มากเลย อันนี้ก็คือลักษณะของออมมณีนะครับออมมณี ก็แยกออกมาได้ รวมแล้วสามกระถางนะครับเนี่ย สวยๆนะอยู่บริเวณร่มลำไรเลยครับตรงนี้ นะ ดินที่ผมใช้แยกก็จะเป็น ดินที่มีอินทรีย์วัตถุมีปุ๋ยคอกผสม หนึ่งส่วนแล้วก็มี กาบมะพร้าวสับแช่น้ำเนี่ยสามส่วน แล้วก็มี ใบก้ามปูหมักนะครับผม หมักเองนะครับผม ผสมตรงนี้อันนี้ก็เป็นการแยกออกมาตอนนี้น่าจะฟื้นเต็มที่แล้วครับผม พามาชมไม้มงคล ยามค่ำคืนสวยๆนะครับ ออมชมพู ออมทองแล้วก็ ออมมณีครับผม ท่านใดที่ยังไม่มีสะสม ก็รีบเลยนะครับสวยงามมาก ปลูกเลี้ยงง่ายครับขยายพันธุ์โดยวิธีการ แยกเง่าแยกกอนั่นเองนะครับผม เนี่ย สวยงามเลยนะครับผมเนี่ยออมทองครับ ก็จะมีเม็ดฝนแล้วก็ทำให้ใบดู สดชื่นชุ่มฉ่ำไปกับ สายน้ำฝนตรงนี้นะครับ ดินก็ควรที่เป็นดินที่ระบายน้ำได้ดีโดยเฉพาะหน้าฝนอย่างนี้นะครับ ก็เสี่ยงที่จะรากเน่านะครับถ้าเกิดการระบายน้ำ ไม่ทันนะฝนมาชุกช่วงนี้ ก็ยังคงอยู่ในบริเวณร่มลำไหลแล้วก็ดิน ระบายน้ำดีนะครับผม การขยายพันธุ์ก็คือแยกเงาแยกกอ ง่ายดายมากเลยนะครับผม ออมทองสวยๆสองกระถางตรงนี้ครับ เนี่ยฮะ สวยงามไหมครับแล้วก็ข้างๆนี้ สีชมพูหวานแหวว อ่าเป็นไม้ฟอกอากาศนะครับ อ่าไว้ในบริเวณ ภายในบ้านนะครับ แล้วก็ห้องน้ำ ก็ถือว่าเหมาะเลยครับมีรูปทรง ใบสวยงาม ปลูกในบ้านทุกคนที่จะนำออกมารับแสงทุกวันนะครับวันละอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็จะช่วยได้นะฮะ นี่ครับ ครับก็พามาชมไม้มงคลสวยๆยามค่ำคืนก่อนนอนนะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณในทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมนะครับ โชคดีมีชัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ